สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ ดาวศุกร์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลอย่างไรกับชาวมีนบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะคะ สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ ได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีธนูนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ได้ตำแหน่งที่ดีมาก อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนกัมมะนะคะ ของชาวมีนนะคะ เรือนกัมมะเกี่ยวข้องกับในเรื่องการงานโดยตรงเลยนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเสน่ห์ คราวนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ด้วยความที่เขามาจากเรือนสหัชชะนะ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องและมีเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารและการเดินทางระยะใกล้ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าน่าจะมีเกณฑ์ได้ในเรื่องของงานใหญ่นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางรับทรัพย์คือเดินทางไปทำงาน มีเกณฑ์นะคะที่จะชีพจรลงเท้าหน่อย แต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ไปทำงาน เดินทางไปทำงาน ได้รับโอกาสใหญ่เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หรือได้โอกาสต่างๆมาจากเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องในเรื่องของการงาน แล้วก็ดาวศุกร์มาจากเรือนมรณะนะคะ มาอยู่เรือนกรรมะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน แต่เป็นการเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะ ส้มมองแบบนั้น นะคะ บางทีเปลี่ยนองค์กรไปเลย หรือองค์กรเดิม มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าแบบนี้โอกาสที่ดีกว่า เพราะดาวศุกร์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าหากคุณใช้เสน่ห์ ให้เป็นในช่วงนี้พูดจาดี นะคะทำบุคลิกให้ดีให้เข้ากับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งเสน่ห์นะ บอกเลยว่าอภิมหาเสน่ห์อภิมหารวยแน่นอน ตำแหน่งหน้าที่การงานโดดเด่นนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง มีอะไรบอกเพิ่มนะคะ ส้มมองว่าอะไรที่ชาวมีนไม่มั่นใจชาวมีนจะตัดออกนะ สเตรนนะคะ อันนี้คือนายเก่านะ โอกาส นะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะได้รับโอกาสดี คุณเป็นคนเก่ง ในเรื่องงานบอกเลยว่าผ่านฉลุยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะ โดดเด่นมากๆ เรื่องตำแหน่งงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์ โดดเด่นจริงๆ นะคะ คุณมีเรื่องที่ไม่มั่นใจ แต่คุณก็ไม่แบบ คุณไม่ทำต่อหมายถึงว่า ถ้าไม่มั่นใจในเรื่องใดจะไม่ดื้อทำมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะในเรื่องงานหรือธุรกิจอะไรที่มันทำแล้วมันไม่ดีไม่โอนะคะ หรือมีคำสั่งลงมา ในเรื่องของ งานที่ให้จบกับงานตรงนี้อะไรอย่างนี้นะอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรก็มี หรือคุณเองรู้สึกว่าทำงานในที่เดิม นะคะเปลี่ยนองค์กรไปเลยรู้สึกทำงานในที่เดิมแล้วมันกดดันมันไม่โอเคละมองไม่เห็นการเติบโตนะคะคุณจะ ปิดจบธุรกิจใดที่ทำแล้วไม่โอเคจบคุณจะสร้างความสมดุลให้กับตัวเอง นะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะที่ไม่โอเคก็ตัดจบไปเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ นะอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเค คุยกันไม่รู้เรื่องในทีมไม่โอเคแล้วนะเปลี่ยนทีมคือคุณจะมีการเปลี่ยนแน่นอนแต่เปลี่ยนแล้วดีต้องบอกเลยนะ10เหรียญ นะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาและเป็นโอกาสที่ดีงามมากโอกาสใหญ่เงินก้อนใหญ่บางคน ด้วยความที่ดาวศุกร์มาจากเรือนมรณะนะเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยชัดมากๆเลย นะ10เหรียญเนี่ยเป็นโอกาสงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะอาจจะเป็นบริษัทร่วม นะคะไทยกับต่างชาติหรือเป็นการเดินทางไปเรียนไปทำงานต่างประเทศได้โอกาสใหญ่ๆแบบนี้เลยและเงินก้อนใหญ่ด้วยรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลทั้งนั้นเลย นะคะมาจาก คนที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะ เป็นคนเก่งแต่เป็นคนที่แบบ แข็งๆหน่อยคือเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนสุดโต่งแล้วเก่งอ่ะอีโก้สูงหน่อยนะเป็นผู้หญิงนะคะนะแต่งตัวเก่งทำงานเก่งที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคนะคะได้205นะคะ205ขอบคุณชาวมีนนะคะขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ